บัดนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากทั้งอาจารย์มือคีย์บอร์ดของเฮาเนาะ อาจารย์สอนไชคำมื้อนี้เนาะ ພຸ້ນແຫຼະ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ພຸ້ນແຫຼະ สิได้มาเยี่ยมมายามทั้งอาจารย์ของเฮาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ๋ย ก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งอาจารย์สอนไชคำของเฮาเด้อ มื้อนี้เด้อ ที่ให้โอกาสมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็ได้เนาะ ทีมงานมักม่วนของเฮามื้อนี้ก็เสริมสร้างบรรยากาศด้วยอาจารย์มือคีย์บอร์ดของเฮา ทั้งอาจารย์รัตนา ดงหวาย พี่น้องเอ๋ย เอาม่วนๆ อาจารย์เอ๋ย สาวหาดแก้งแป พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนๆ อาจารย์
ท้องฟ้าสีคราม ยามแลงของบ้านนาเฮา อ้ายมานั่งกอดหัวเข่า คอยเจ้าหัวใจห่วงหาย สงกรานต์ปีนี้ คนดีบ่เห็นน้องมา เสียแฮงอ้ายนั่งคอยท่า เมื่อยล้าหัวใจเหลือเกิน ที่หาดแก้งแป เขาแห่ควงแผนไปเล่น ส่วนอ้ายเป็นวิน เกือบสิ้น หัวใจเป็นลม เห็นแต่แฟนเขา อ้ายเศร้าขาดคู่เสยชม บ่คิดว่าน้องจะต้ม ให้อ้ายเป็นลมกลางวัน บ่คิดบ่ฝัน ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไปมิดจีหลี ได้ดีละมาลืมกัน สัญญาปีก่อน เมื่อตอนเที่ยวหาดสงกรานต์ ที่หาดแก้งแปปีนั้น ว่าจะฮักกันจนตาย แต่มาปีนี้ คนดีน้องมีคนใหม่ พี่รถก็แนวซ้อนท้าย คงได้ตามใจต้องการ เขามีทุกอย่าง มันต่างกับอ้ายนงคาน น้องจึงลืมคำสาบาน ที่หาดแก้ งแปปีกาย ชื่อ บ่คิดบ่ฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไปมิดจีหลี ได้ดีแล้วมาลืมกัน สัญญาปีก่อน เมื่อตอนเที่ยวหาดสงกรานต์ ที่หาดแก้งแปปีนั้น ว่าจะฮักกันจนตาย แต่มาปีนี้ คนดีน้องมีคนใหม่ พี่รถก็แนวสันทาย คงได้ตามใจต้องการ เขามีทุกอย่าง มันต่างกับอ้ายน้องคาน น้องจึงลืมคำสาบาน ที่หาดแก้งแปปีกาย
ອ້າວ ຈົບລົງຢ່າງໜ້າເສຍດາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວດ ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກອາຈານ.